บีจี นะครับที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะเรียกฟอร์มเก่งในเกมนี้ให้ได้นะครับมาแพ้คาบ้านต่อนครปฐมไป1-2นะครับก็เท่ากับว่ามุ้ยจะพลาดลงเล่นในศึกเอเชียนคัพในช่วงเดือนมกราคมนี้แน่นอนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังเกมไทยลีกคู่วันอาทิตย์กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าเลือกคู่ไฮไลท์มาคู่เดียวแล้วกันนะครับไปดูคู่ที่พลิกล็อกประจำวันเลยนะครับนั่นคือคู่ของ บีจี ปทุมเจอกับนครปฐมนั่นเองนะครับ บีจี เนี่ยก่อนเกมเนี่ยฟอร์มกำลังดิ่งเลยนะครับ3นัดทุกรายการไม่ชนะใครเลยนะครับตกรอบ ACL นะฮะตกรอบ FA ครับนะครับทำให้ก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับโค้ชธงเองก็ขอประกาศลาออกหลังจากจบเลกแรกนะครับเกมนี้เนี่ยปรากฏว่าไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ บีจี นะครับที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะเรียกฟอร์มเก่งในเกมนี้ให้ได้นะครับมาแพ้คาบ้านต่อนครปฐมไป1-2นะครับซึ่ง2ลูกที่เสียเนี่ยให้กับทางทาคุอิโตะนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของเกมรับทั้ง2ลูกเลยนะครับลูกแรกเนี่ยเป็นจังหวะเปิดบอลยาวนะครับแล้วก็วิกเตอร์เนี่ยไปลื่นก่อนแล้วก็ทาคุอิโตะเองก็จบคมด้วยนะครับลูกนั้นนะครับส่วนลูกที่2นี่ก็โดนหลอกยิงนะครับจังหวะฟรีคิกนะฮะก็ทำให้ บีจี เองก็เสียกระบวนนะครับโดนไป2ลูกแบบต้องบอกเลยว่าเป็นบอลฉาบฉวยสไตล์ของนครปฐมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เสียหายเลยครับคุณผู้ชมครับในลีก2นัดไม่ชนะใครนะครับก็กะว่าจะไปบี้ติดแบงคอกซะหน่อย นะครับกลายเป็นว่า ทำไม่ได้นะครับส่งผลให้แบงคอกเองก็คว้าจ่าฝูงเลกแรกไปเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับแม้ว่าจะเสมอกับทางโปลิสเทโร1-1ก็จริงนะครับแต่ว่าคะแนนเนี่ยมันขาดไปแล้วนะครับในช่วงเลกแรก15เกมแรกนะครับแบงคอกก็ซิลจ่าฝูงไปก่อนนะครับในช่วงเลกแรกนะครับก็ต้องไปว่ากันต่อในเลกที่2ครับคุณผู้ชมครับ บีจี เนี่ยเหลือลุ้นแชมป์ไทยลีกหลักๆแล้วนะครับแล้วก็ดูว่าใครจะมารับงานโค้ชต่อด้วยนะครับจากโค้ชธงนะครับคือผลงานแบบนี้เนี่ยต่อให้โค้ชธงอยู่ก็คงจะอยู่ลำบากนะครับก็ถึงเวลาเหมาะสมพอดีเลยนะครับที่ขอประกาศลาออกก่อนนะครับก็รอดูกันต่อแล้วกันว่า บีจี จะเดินหน้าต่อแบบไหนในเรื่องของโค้ชนะครับก็ติดตามดูแล้วกันนะคุณผู้ชมฮะนั่นคือเบื้องหลังเกมไทยลีกนะครับไปต่อกันที่ความไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับก็มีข่าวร้ายนะครับเมื่อ บีจี ปทุมเนี่ยออกมาอัปเดตความคืบหน้าการบาดเจ็บของธีรศิลป์ แดงดานะครับปรากฏว่านะครับจากการวินิจฉัยอย่างใกล้ชิดของทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยพบว่ามุ้ยธีรศิลป์เนี่ยมีอาการเอ็นด้านในเข่าฉีกขาดแล้วก็กระดูกเข่าขวาร้าวนะครับโดยการรักษาเบื้องต้นเนี่ยต้องใส่อุปกรณ์ประคองข้อเข่าก่อนนะครับแล้วก็ต้องพักฟื้นอาการบาดเจ็บประมาณสัก8สัปดาห์ด้วยกันก็ตีๆไปสัก2เดือนนั่นเองนะครับ ก็เท่ากับว่ามุ้ยจะพลาดลงเล่นในศึกเอเชียนคัพในช่วงเดือนมกราคมนี้แน่นอนแล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องเสียหายเลยนะครับที่เราจะไม่มีกองหน้าตัวเก่าประสบการณ์อย่างธีรศิลป์เนี่ยไป ช่วยเป็นความหวังในแดนหน้านั่นเองนะครับซึ่งทำให้โค้ชมาซาดะอิชิเองต้องเรียกเจ้ามิกยศกรบุรพานะครับดาวเตะวัย 18 ปีมาติดทัพแทนไปก่อนในเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นในวันที่ 1 มกราคมนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการติดทัพชุดใหญ่หนที่ 2 ของเจ้ามิกแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เคยติดในชุดทัวร์ยุโรปมาก่อนแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการลองดูแล้วก็เพื่อเก็บประสบการณ์ของเจ้ามิกไปด้วยในตัวนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายจริงๆที่จะไม่ได้ใช้งานมุ้ยในศึกเอเชียนคัพนะครับที่เขาเจ็บแบบต้องบอกเลยว่าอาการค่อนข้างจะหนักพอสมควรเลยนะครับที่ต้องพักยาวถึง 8 สัปดาห์เลยนะครับอ่ะนั่นคือความไหวของทีมชาติไทยนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับในเกมอุ่นเครื่องที่จะเจอกับญี่ปุ่นในวันขึ้นปีใหม่นี้นะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ